ครับสวัสดีครับสวัสดีวันที่8นะครับ8กรกฎาคมที่กรกฎาคมกำลังที่ว่ามิถุนาอยู่8กรกฎาคมนะครับ2568นะครับมื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึงที่ทีมงานร้าน AOD Service มื้อนี้ติดปั๊ม 1,100 วัตต์นะครับของค่าย Handuro เหมือนเดิมนะครับ ยอดทั้งหมดอยู่ที่9เส้น PVC นะครับนี่นะครับ36เมตรนะครับ นี่นะครับน้ำคือแดงอยู่นะครับ ต้องสูบออกให้หมดเลยน้ำโอวัลตินนะครับ เป็นบ่อไม้นะครับ อาจจะมีหินแดงหินหยังลงนะครับนี่ ประมาณนี้บ่มีแสงแดดนะครับมื้อนี้ นี่ ผ้าปิดนะครับแผงก็ประมาณนี้นะครับ585วัตต์นะครับ mono half cell นะครับนี่585นะครับ mono half cell 3แผ่นนะครับแค่3แผ่น นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้คือ โวลต์นะครับโวลต์126โวลต์นะครับ RPM อยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ แอมป์นะครับ 7.1 แอมป์นะครับวัตต์อยู่ที่898วัตต์นะครับ9 97 98นะครับนี่นะครับ นี่นะครับสวยๆงามๆปั๊ม 1,100 วัตต์ 1.5 แรงนะครับช่างออดโซลาร์เซลล์ 0942493241 นะครับ มื้อนี้วันที่8นะครับกรกฎาคมนะครับ เหมือนเดิมนะครับเสาปูนหน้า4เหล็กกัลวาไนซ์ 1.5 มิลนะครับเอารถเบาไทยผสมลาวนี่ละ นี่ละผสมกันไปละเบาไทยผสมลาวไปอีสานไปนะครับ นี่นะครับ อยู่ไทยมาโดนที อยู่ไทยมาโดนแต่มาพอลาวทีมันเลยเป็นแบบนี้ละประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเอาลงสากอนนะครับ นี่นะครับโอวัลตินอยู่นะครับเป็นโอวัลตินอยู่ใจเย็นๆนะครับ นี่นะครับ แดดไม่มีนะครับวันนี้แดดไม่มีแดดปิดนะครับฟ้าปิดนะครับ นี่มีสระใหญ่รองรับนะครับ นี่นะครับประมาณนี้สวยๆงามๆเลยนะครับแผงโซลาร์เซลล์ 0942493241 นะครับเบอร์ช่างออด หรือติดต่อทาง Facebook ส่วนตัวนะครับช่างออดเว้นวรรคโซลาร์เซลล์นะครับ หรือติดต่อสร้างทางเพจนะครับเพจกับโซลาร์เซลล์ร้อยเอ็ดนะครับ by ช่างออดนะครับโซลาร์เซลล์ร้อยเอ็ด by ช่างออดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ฝาปิดเชือกทุกอย่างเป็นของท่อน้ำไทยทั้งหมดนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับวันนี้